สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ 24 มิถุนายน 64 อัปเดตราคาล่าสุดมารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมเช้าประจำวันที่ 24 มิถุนายน 64 สำหรับวันนี้ราคาทองร่วงนะครับตามประกาศสมาคมค้าทองคำอัปเดตครั้งที่ 1 ปรับราคาทองลดลง 50 บาท ส่งผลให้ราคาทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อที่ 26,750 บาท ขายออกที่ 26,850 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อที่ 26,272 บาท ขายออกที่ 27,350 บาทครับ ทองโลกโกสปอร์ตอยู่ที่ระดับ 1,770 เหรียญต่อออนซ์ ค่าเงินดอลลาร์อยู่ที่ 91.78 จุด และค่าเงินบาทอยู่ที่ 31 บาท 87 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ครับ ราคาทองคำแท่งบวกค่าพรีเมียม และราคาทองรูปพรรณที่แสดงอยู่นี้ เป็นราคาที่รวมกำเหน็จโดยค่าเฉลี่ย ซึ่งแต่ละร้านอาจไม่เท่ากันนะครับ อาจจะมีมากกว่านี้ หรือแพงกว่านี้ หรือถูกกว่านี้ ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นและส่วนลดของร้านนั้นๆด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง และอัปเดตข่าวสารราคาทองคำท่านใดมีข้อมูลที่สอบถามสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ทาง TEWAN Channel จะอัปเดตข้อมูลข่าวสารราคาทองคำปัจจัยและแนวโน้มราคาทองคำประจำทุกวัน ท่านสามารถเข้ามารับชมและติดตามได้ทางช่องทาง TEWAN Channel ได้เลยครับ สวัสดีครับ